สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม นี่บ่าวเสริฐมาสวนลุมพินีนะครับผม นี่มาเห็นตัวเงินตัวทองนะครับผม นี่ ว้าว นอนอาบแดดสบายๆ
นอนอยู่
คิดว่าตายแล้วนะ
นอน
มันนอน
นอนนะ
มันนอนครับ
<laughs> Sleeping
ครับผม ใช่
หลับตา
โอ้โห นอนสบายนะ นี่นะครับผม ชาวต่างชาติชอบเลยนะครับ นี่ ยืนดูกันพี่น้องเอ้ย นี่ก็ครับผม โอ้ เตรียมตัวลงน้ำแล้ว เตรียมตัวลงน้ำแล้วนะ กระโดดตุ้มเลยแล้ว โอ้โห เป็นแพนะ เป็นแพเลย นี่นะครับผม นี่ใครจะมาสวนลุมพินี บ่ต้องกลัว บ่ต้องกลัวเลยพี่น้อง ไม่ต้องกลัวเลยพี่น้อง ว่ามีคนไม่ดี คนนั่นพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเสริฐมากับบ่าวมิตรนะครับผม มากับบ่าวมิตร มากับบ่าวฟิลเตอร์ครับผม บ่าวเสริฐก็ได้ออกมาข้างนอก ดีใจมากๆ พี่น้อง ได้ออกมาเที่ยวข้างนอก มาเห็นความสวย ความงาม ความเจริญนะครับผม ตอนนี้ก็คือมีแม่น้ำนี่นะครับ โอ้โห ตึกสวยมาก สูงๆ พี่น้องเอ้ย นี่นะครับผม โอ้โห นี่ชาวนักท่องเที่ยวก็มาดู นี่นะครับผม ว้าว นี่คือกะปอมใหญ่ กะปอมยักษ์นะครับผม กะปอมยักษ์ เหมือนกะปอมเลยนะ เหมือนคิโกะอะพี่น้อง ไม่เหมือน เหมือนคิโกะเลยครับผม นี่นะครับผม สุดยอดเลยครับผม ประเทศไทย เมืองไทย นี่ครับผม นี่สุดยอดเลยนะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชอบแบบบรรยากาศอย่างนี้นะครับผม โอ้โห อยากจะบอกเลยว่าสุดยอดเลยครับผม นี่นะครับผม นี่ข้างล่าง ไหนนะ หาอยู่หากิน ก็เหมือนเรานี่แหละพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินครับผม นี่ก็สนามแข่งรถเด็กน้อยพี่น้อง สนามแข่งจักรยานเด็กน้อยนะครับ บ่ว่าเด็กน้อยว่าผู้ใหญ่ครับพี่น้อง ถ้าผู้ใหญ่จะมาแข่ง แข่งได้นะครับ นี่ สนามแข่งรถบ่ แข่งจักรยาน ปั่นรถถีบ นี่คือรถถีบนะพี่น้อง บ่ใช่คนถีบนะพี่น้อง รถถีบ นี่ก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวนะพี่น้องนี่ ชาวต่างชาติหรือว่าชาวฝรั่งพี่น้อง พาลูกพาเต้าออกมาเที่ยวออกมาเดินเล่น สะดวกสบายพี่น้อง อยู่เมืองไทย ไปไสก็สบาย ไม่ต้องกลัวว่ามีโจร มีนั่นผู้ร้ายนะครับ มีกล้อง มีอะไร กล้องวงจรปิด สะดวกสบาย บ่ต้องกลัว บ่ต้องย้านว่าจะมีคนดึงได้ นี่นะครับผม นี่กล้อง นี่ก็ขี่รถถีบพี่น้อง ขี่รถถีบ ปั่นจักรยานเด็กน้อย ผู้ใหญ่ก็มีนะครับผม ผู้ใหญ่ก็ปั่นคือกัน
สวยงามจริงๆ
ไม่ได้จับนะ ไม่ได้จับ
น้องเมียวมาด้วยครับ
รู้จัก นี่ดอกไม้พี่น้อง สวยงามมาก ป๊าดโธ่ ถ้าได้เมียงามอย่างนี้คือสิคักเลยนะนี่ ฮะ ว่าถ้าได้เมียงามนี่คือสิคักเลยว่ะ
เออ แจ๋วแล้ว
แจ๋วมากเลยแหละ
เกินเบอร์ 1
นี่ก็ปั่นจักรยานรถถีบพี่น้อง นี่ พาลูกพาหลานไปเที่ยว โอ้โห วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ สุดยอดเลยนะพี่น้อง พาลูกพาเต้าไปเที่ยวครับผม นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับผม เมืองไทย ประเทศไทย ไม่ต้องกลัวว่าจะอดข้าวอดน้ำ มีร้านค้า มีห้องน้ำ สุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเมืองไทยจริง
ๆ อะไรล่ะครับ สุดยอด
มี รปภ. มียามดู สุดยอดเลยนะครับผม เมืองไทยนะพี่น้อง มีห้องน้ำบริการใส่แบบปวดฉี่ปวดอันนั้นปวดถ่าย เข้าได้ บ่ต้องเสียเงิน
ที่นี่ที่เดียวคือที่สถานที่ท่องเที่ยวพี่น้อง สวนสาธารณะ
ว้า
สุดยอด คนก็
สุดยอดเลยบ่ครับ
แม่น
โอ้โห ห้องน้ำนี่เบิ่งเพชรใหญ่เลยเด้พี่น้อง ส่ำเซเว่นอันหนึ่งพุ้นนะพี่น้อง
ห้องน้ำส่ำบ้านเฮา
อุ้ย ส่ำบ้านเฮา
บ้านเฮา
บ้านเฮายังสู้บ่ได้ บ้านเฮาที่กับบ้านไม้ เอา โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาพี่ขอลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำพี่น้อง กดติดตามให้บ่าวเสริฐ เพื่อไม่ผิดพลาดของคลิปบ่าวเสริฐนะครับผม โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับผม